สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ปีการศึกษา 2564 นะครับ ก็เนื่องด้วยนะครับ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนานะครับ 2019 ทำให้พวกเราได้เจอกันช้าไป 2 สัปดาห์นะครับเราก็จะเลื่อนเปิดเรียนไปเป็นวันที่ 1 มิถุนายนแทนนะครับแล้วก็ในช่วง 2 สัปดาห์นี้ คุณครูก็จะมีคลิปนะครับนำเสนอความรู้นะครับให้พวกเราได้เรียนรู้เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับในช่วงของการเปิดเทอมหลังจากนี้ นะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักครูนะครับเพราะว่ายังไม่เคยเรียนกันเลยนะครับครูชื่อครูธนพลนะครับหรือว่าครูแบงค์นะครับหลายคนอาจจะรู้จักหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักซึ่งในปีนี้นะครับครูก็จะมาสอนพวกเราในรายวิชาของคอมพิวเตอร์แล้วก็วิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ส่วนในเรื่องของวันนี้นักเรียนก็คงจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับในตอนต้นคลิปว่าเราเรียนกันเรื่องอะไรนั่นก็คือเรื่องของอีเมลนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะครับเรามา รู้จักกับสาระการเรียนรู้ในวันนี้กันก่อนนะครับ ซึ่งวิชานี้ก็จะเป็นมาตรฐานอยู่ในของวิทยาศาสตร์นะครับ ในมาตรฐานว 4.2 นะครับอันนี้จะเป็นตัวชี้วัดที่ 5/3 นะครับก็คือใช้อินเทอร์เน็ตหาข้อมูลติดต่อสื่อสารแล้วก็ทำงานร่วมกันประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้นะครับแล้วก็เรื่องวันนี้นะครับก็คือเรื่องของอีเมลนะครับ อีเมลนะครับ ครูอยากจะถามให้พวกเราลองทบทวนนะครับว่าพวกเรารู้จัก อีเมลดีขนาดไหนนะครับบางคนครูเชื่อว่าเด็กผู้ชายหลายคนนะครับ มีอีเมลกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอีเมลนะครับจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งในการสมัคร ID อาจจะเพื่อเล่นเกมหรือว่า เพื่อเข้าเป็นสมาชิกเว็บต่างๆนะครับนักเรียนผู้หญิงนะครับก็อาจจะ ต้องใช้อีเมลในการสมัครอาจจะเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าอะไรต่างๆนะครับแต่พวกเราคิดว่าพวกเรารู้จักอีเมลดีขนาดไหนนอกจากการใช้ อีเมลเพื่อ สมัครสมาชิกเว็บต่างๆแล้วเนี่ยเรายังใช้ประโยชน์จากอีเมลอะไรได้อีกนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมารู้จักอีเมลกันนะครับ อีเมลนะครับเป็นคำย่อนะครับ ย่อมาจากคำว่า electronic mail นะครับมันก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับใช้ในการรับส่งสื่อสารกันระหว่างบุคคลนะครับอันนี้คือประโยชน์หลักของอีเมลนะครับนั่นก็คือใช้ในการสื่อสารกันระหว่างบุคคลเป็นการรับส่งผ่านเครือข่ายกลางซึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ อีเมลก็คือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์เพราะฉะนั้น ภาพของอีเมลให้เรานึกถึงจดหมายนะครับแต่เป็นจดหมายที่ส่งผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือส่งผ่านทางช่องทางดิจิตอลทั้งหลายนะครับซึ่งเราก็ต้องมีการเขียนข้อความถูกไหมครับในวิชาภาษาไทยนักเรียนคงจะได้ฝึกเขียนจดหมายใช่ไหมครับซึ่งหน้าตาของอีเมลนี้เนี่ยก็จะหน้าตาเหมือนการเขียนจดหมายเลยครับก็จะมีชื่อของผู้ส่งชื่อของผู้รับนะครับแล้วก็ตัวเนื้อหาจดหมายเนื้อหาข้อความที่เราจะติดต่อกับผู้รับว่าเราจะต้องการบอกข้อมูลอะไรกับเขาบ้างนะครับก่อนที่เราจะกดส่งไปนั่นเองนะครับ เรามารู้จัก นะครับสิ่งที่สำคัญของอีเมลนะครับ ในส่วนของชื่อผู้ส่งแล้วก็ชื่อผู้รับเนี่ยจะต้องผ่านการลงทะเบียนกับเว็บไซต์ที่ให้บริการอีเมลนะครับสิ่งนี้เราจะเรียกว่าอีเมล address ครับ อีเมล address นะครับอันนี้นะครับสะกดตามนี้เลยนะครับ อีเมล electronic mail address address แปลว่าที่อยู่นะครับ อีเมล address เนี่ยจะประกอบด้วยกัน3ส่วนครับคือในส่วนของสีแดงก็คือชื่อนะครับชื่อของอีเมลของเรา ตรงส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เราสามารถตั้งได้ตามใจชอบนะครับแต่ทางที่ดีเราควรจะตั้งเมลเป็นชื่อของเราครับ ทำไมถึงจะต้องตั้งเป็นชื่อของเรานะเพราะว่าคนที่เห็นอีเมลนี้ปุ๊บเขาก็จะรู้ทันทีครับว่านั่นคืออีเมลของใครนะครับส่วน at ตรงสีฟ้าที่เป็นตัว A แล้วมีวงกลมอยู่รอบๆนะครับเราเรียกสัญลักษณ์นี้ว่า at sign at เนี่ยนะครับจะเป็นตัวบังคับจะอยู่ในอีเมล ทุกอีเมลนะครับ เป็นอีเมลที่บอกว่า อีเมลนี้นะครับ เป็นตรงส่วน part นี้เป็นส่วน part อีเมลนะครับแล้วก็เป็นอีเมลของเว็บอะไรซึ่งหลัง at sign ก็จะเป็น domain name domain name ตัวนี้นะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ตาม เว็บไซต์ที่เราสมัครนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ นี่นะครับ name ก็คือชื่ออีเมลของเรานะครับ at นะครับก็คือสัญลักษณ์ที่บอกว่า ทั้งหมดเนี้ยคืออีเมลนะครับ เราสังเกตได้ง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นเว็บไซต์มันจะขึ้นต้นด้วย www หรือว่า World Wide Web ถูกต้องไหมครับ ซึ่งเราได้เรียนเรื่องนี้กันไปในชั้นตอนป.3 แล้วนะครับ ในส่วนของอีเมล ถ้าเราเห็น at sign นะครับ ตัว at ตัวนี้นะครับ เราจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่าชื่อนี้คืออีเมลนะครับ แล้วก็ตรง part สีม่วงคือ domain name นะครับ ก็คือชื่อเว็บไซต์ที่เราใช้สมัครนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาลองดูตัวอย่างอีเมลนะครับ อันนี้ครูสมมุติชื่ออีเมลของครูเองนะครับ ครูชื่อธนพลนะครับ ครูก็ตั้งชื่อเมลว่าธนพลเลยนะครับ ใครที่เห็นนะครับก็จะรู้เลยว่าเป็นเมลของใครนะครับ ซึ่งธนพลเนี่ยอาจจะมีหลายหลายคนนะครับ ซึ่งเราอาจจะเติมนามสกุลหรือว่าเติมตัวเลขอะไรลงไป เพื่อให้บ่งบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นของเราจะได้ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ เวลาเราสมัครอีเมล ถ้าเขาบอกว่าชื่อนี้มีคนใช้ซ้ำแล้ว เราไม่ต้องตกใจนะครับ เราก็อาจจะเติมตัวอักษรเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แล้วก็ at นะครับ at ก็คือจะมีอยู่ในทุกอีเมลนะครับ แล้วก็ domain name นะครับครูสมัครกับเว็บของ Gmail นะครับ Gmail ตัวนี้นะครับ ก็ จะเป็นชื่อ @gmail.com นะครับ นี่นะฮะสังเกตดูว่านี่ @gmail.com นะครับ ถ้าเราสมัคร Gmail นะครับ ก็จะเป็น @gmail.com หรืออาจจะเป็น @gmail.co.th ก็ได้นะครับ แล้วแต่เว็บไซต์ที่เราสมัครนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น Gmail นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเว็บไซต์นะครับที่เขาให้บริการอีเมล มีเว็บไซต์อะไรบ้าง คิดว่านักเรียนพอจะนึกออกไหมครับ เว็บแรกเลย Gmail นะครับ Gmail เนี่ยเป็น บริการให้อีเมลของ Google นั่นเองนะครับ ซึ่ง Gmail เนี่ยจะมีความสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน คนที่ใช้โทรศัพท์นะครับที่เป็นระบบ Android นะครับ ซึ่งก็จะต้องมี Gmail อย่างน้อย 1 เมลนะครับ เพื่อเอาไว้ activate ในการใช้แอปพลิเคชันต่างๆของ Android นะครับ ซึ่งตรงนี้หลายๆ คนก็จะรู้จักดีนะครับ แล้วก็เป็นอีเมลที่ค่อนข้างมีผู้ใช้งาน มากมาก น่าจะตอนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้ ก็คือเมลของ Outlook นะครับ หลายคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยผ่านตามาบ้างนะครับ ซึ่งถ้าไปถามคุณพ่อคุณแม่นะครับ คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะรู้จักเมลนี้ในฐานะของ Hotmail นะครับ ซึ่ง Hotmail กับเมล Outlook เนี่ยเป็น เจ้าของเดียวกันนะครับ ซึ่งปัจจุบัน Hotmail ก็ต้องล็อกอินในเว็บไซต์ของ Outlook นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ คือเมลของ Yahoo นะครับ ซึ่งเมลของ Yahoo เนี่ยอาจจะในไทยอาจจะมีผู้ใช้อยู่ค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังพอมีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีการใช้อีเมลอยู่นะครับ ซึ่งก็คือ3โดเมนนี้นะครับ 3 เว็บไซต์นี้ที่เป็นผู้ให้บริการหลักนะครับ ของที่คนในประเทศไทยเนี่ยใช้กันเยอะมากที่สุดนั่นเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเมลเนี่ยยังมีอีกหลายเว็บไซต์นะครับที่เปิดให้บริการแต่ครูยกตัวอย่าง 3 เว็บหลักนะครับ นั่นก็คือ Gmail Outlook แล้วก็ Yahoo นั่นเองนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับ ก็ขอจบเนื้อหาเพียงเท่านี้ ส่วนของในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมารู้จักส่วนต่างๆ แล้วก็วิธีการเขียนอีเมลนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ครูขอฝากนะครับ ให้พวกเรานะครับ อย่าลืม ทำใบงานนะครับ หลังจากเรียนคลิปนี้แล้ว ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจก็สามารถเปิดซ้ำได้นะครับ เปิดซ้ำได้ว่าดูว่า มีอะไรที่ตรงไหนที่เรายังไม่เข้าใจอีกบ้างนะครับ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ